ครับ
นะหนึ่งสองสาม
เอาคนนี้ก็ดีใจมากเลยครับ
ดีใจมากๆเลยครับที่ได้มาร่วมงานเลโก้เพราะ <laughs> จริงๆมันปลุก
คือ มันเป็นความฝันในวัยเด็กที่แบบอยากจะเล่นอยากจะอะไรอย่างนี้มานาน
สัญชาตมันปลุก
ใช่ คือเอาจริงๆมันคือได้ทุกเพศทุกวัยครับ คือทุกคนเนี่ยสามารถแบบต่อได้หมายถึงว่ามีความมาร่วมสนุกกันได้แบบไม่ว่าจะเป็นคุณลูกคุณพ่อคุณแม่หรืออะไรคือแบบทุกคนสามารถแบบมี
ใช่ใช่
interactive คือมาสามารถมาเล่นร่วมกันได้ทั้งหมดเลยครับ
คือใครหมดไฟในชีวิตเรามาดูตอนแรกไม่คิดว่าจะอยากได้เยอะขนาดเนี้ยพอมาถึงแล้วแบบมันงงอ่ะว่าเรายังเรามันเหมือนไฟมันมาเรื่อยๆจนตอนนี้ไหม้หมดละในข้างในใจอ่ะ
ร้อนเลยอ่ะ
เงินในบัญชีก็กำลังจะไปหมดแล้ว
ร้อนใจร้อน
ร้อนเลยเนี่ยร้อนเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ลูกค้าใจดีมีส่วนลดให้มากมายมหาศาลครับแต่ตอนเนี้ย
อ๋อ
เราเครียดกับพี่คนที่เขาต้องมาแบกของให้เรามันเยอะมาก
เก่งใจ ใช่ผมต้องฝากเขาไปแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยแต่
ขากลับใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่งั้นผมพูดถึง shop หน่อย
ค่ะ
อืม
shop ผมว่า
shop อันนี้เป็น Certificate Store เอ้ย Certified Store
Certified Store
Certified Store นะครับ อันนี้เป็นสาขาที่ 4 นะครับของทางเลโก้นะครับ
ครับผม
ที่อยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนั่นเอง
ไม่แล้วผมชอบที่เขามีแบบให้เรา interactive กับเลโก้เนี่ยตรงโซนนั้นอ่ะคือผมเป็นคนที่เห็นสีอะไรสวยๆแบบไม่ค่อยได้ตรงนั้นมีสีแบบเขาเลือกใช้สีที่น่ารักมากแล้วให้มาต่อเล่นมาอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบตรงแบบเนี่ย
ใช่ ตรงกลางมีเลโก้แบบมีหลากหลายชิ้นส่วนมาให้ต่อกัน
มีต่อแบบตรงใหญ่ๆให้มาดูให้มาแบบจับมาลองเล่นได้แล้วก็มีเนี่ย part เนี้ยที่เขาให้มีแบบซูมให้ไปดู detail รายละเอียดของมันเล็กน้อยๆซึ่งมันมีกิมมิคของ shop นี้ซึ่งมีแค่ shop นี้เท่านั้น
คือมาแล้วผมว่าจริงๆ คือเด็กๆก็ต้องชอบว่ามีอะไรลูกเล่นอะไรให้เล่นเยอะ
ไม่ต้องเด็กชอบเราก็ชอบ
อย่าพูดอย่างนั้น
โอเค ซึ่งตรงนั้นผมว่าเจ๋งมากที่เธอไปเล่นตรงนั้นอะที่เอากล่องมาสแกน
อันไหนฮะ เอากล่องขึ้นมาปุ๊บสแกนปุ๊บมันจะขึ้นมาเป็น 3D บนกล่องของเราครับผม
แล้วเราก็ว้าวเลยเหมือนเราไม่เคยเห็นมาก่อน
เพราะเราเหมือนเราไม่ต้องต่อเราไม่ต้องต่อดูก่อนคือเราแค่มาสแกนดูก่อนว่าเป็นยังไงอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นมาเป็น
ใช่
3D เลยครับผมโอ้อันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋ง
ก็ถือว่า เทคโนโลยีของเขาก็ก้าวไกลแล้วตอนนี้
ใช่อันนี้คือเจ๋งมากครับ
ใช่ แล้วผมว่าเอาจริงๆสำหรับผมตอนนี้มันก็มันมี part ที่เราชีวิตเป็นของเล่นด้วยและเป็นของแต่งบ้านด้วยอย่างบางอันน่ะ
ใช่
ผมชอบได้แฟนคลับชอบให้ดอกไม้ที่เป็นเลโก้อะแล้วพอไปใส่ใจกันมันน่ารักมากเลยนะอันนี้พูดจริงคือมันมีความแบบ อ่ามันไม่เหี่ยวไม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วมันดูคลาสสิกอะดูแบบดูเท่ดีอะดูเท่กว่าดอกไม้จริงผมว่า
เอาดีๆพ่อเครียด คือพ่อจะแบบไม่มีที่วางพ่อจะเครียด แต่ว่าเรา ร้อนเลยตอนเนี้ยนะครับ
เต็มบ้านไปหมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อปกติเราสะสมเลโก้อะไรกันไหม
เป็นสะสมอยู่แล้วครับเราชอบต่อด้วยครับ
มีครับใช่
แต่ว่าต่อตัวนึงก็แบบใช้เวลานานเหมือนกันครับหลายวันเลยครับ
ใช่ มันทำให้เราได้แบบมีสมาธิโฟกัสกับอะไรบางอย่างที่อยู่ตรงหน้าผมว่ามันไม่จำเป็นต้องว่าเป็นแค่เด็กเล่นนะจริงๆผู้ใหญ่ก็เล่นได้คือมันยังเขียนอยู่เลยว่ามันมีหลากหลายอายุ18บวกก็มีแบบ18บวกเราชอบเล่นแบบ18บวกกัน
ใช่
เออ
<laughs> หมายถึงว่าเลโก้
ของเล่น
มันจะแบบตั้งแต่6บวก8บวก18บวกก็
อ๋อ
ใช่ 12บวกมีหมดเลย
มีอะไร
ถือว่า
15 บวก
ใช่
เราได้ฝึกความมีสมาธิของเราด้วยหรือเปล่าเพราะว่าปกติเราสมาธิสั้นกัน
ใช่
ไม่น่านะ
นะ
เอ้ยไม่ไม่ไม่
พวกเราพูดอย่างนี้ไม่ถูกเลยนะ
ยิ่งถ้าเป็นของ adult เงี้ยจะมีชิ้นส่วน piece มันก็จะเยอะมากไม่หมาย
อเดานะ
อืม
ถึงว่ามันจะเขียนเลยว่าpiece มีกี่ piece อะไรเงี้ยแล้วก็
จำนวนพีซ
detail ก็จะเยอะตามต้องใช้สมาธิต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยเยอะมากตาม
อืมก็เข้ากับลุคความซนอะไรของเราด้วยใช่ปะ
อะไรนะครับ
ไม่นะครับพวกผมเป็นพวกแบบนิ่งๆนะครับ
เข้ากับลุคความซนอะไร
ทางการสุดๆแล้ว
นิ่งๆแล้วใช่ไหมคะ
จริงๆจริงๆทางการ นี่ดูเขาเป็นตัวอย่าง
อ๋อ
ทางการ
คีปมากเลยค่ะ
character keep
อื เมื่อกี้เล็งตัวไหนเป็นพิเศษ
ไม่ได้เล็งเอามาหมดแล้วไม่ต้องเล็งเอาหมด
เนี่ย เอาหมดแล้วไม่ต้องเล็งเอามาหมดแล้วนี่ฮักสวัตเตอร์ผมก็เอามา
เออทางบริษัทฉันไม่ได้เอาอ่ะงั้นอ่ะแซงทำแซงทำเธอไม่ต้องไม่เอางั้นและอันนี้โอเค
โอเค ต่อเสร็จแล้วแลกแล้วค่อยถ่ายรูปมาแลกกันแล้วก็ไปลงโซเชียลแต่ว่าต่อเอง
อ่ะค่อยมาถ่ายรูปแรกกัน ให้ดูเหมือนเรามีแล้วอ่ะ
โอเค
อ๋อโอเคไม่ค่อยชอบอวดเลย
ไม่
ไม่อวดเท่าไหร่
เออ แล้วเป็นยังไงบ้างช่วงนี้งานรุมกันเลยไหมสองคนเนี้ย
ครับผมก็ช่วงปลายปีเนอะมันก็จะมีงานเข้ามาแบบ
ครับ
เรื่อยๆก็มาเจอแฟนๆหายคิดถึงเพราะมีช่วงที่เรา
ห่างหายจากกันใช่
หายไปถ่ายละครกันเนี่ยก็ไม่ได้เจอแฟนๆเลยไงช่วงปลายปีก็ เนี่ยได้มีโอกาสเจอแฟนๆตามอีเวนต์อะไรเงี้ยเยอะมากซึ่งทุกคนก็ เป็นการแบบเขาเรียกว่ามันคิดถึงกันเนอะก็เจอก็มีความมันก็หายคิดถึงไปได้เปลาะหนึ่งซึ่งก็เราไปหลายที่ไงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปโซนแฟนๆโซนราชพฤกษ์ติดตามนะครับผมจะไปหาที่ราชพฤกษ์
ครับ
บางคนเขาได้
เอาไปเหรอพรุ่งนี้
ของขวัญแปลกๆจากแฟนๆเรามีอะไรไหมที่แบบ
เอ้ยผม
คิดว่าแปลกที่สุด
ไม่ได้แปลกหรอกแต่ผมเพิ่งเป็นของที่ให้เราภูมิใจมากคือเราถ่ายรูปที่ญี่ปุ่นมาแล้วเราก็ปริ้น
หมายถึงเขาให้ของเรา
อ๋อเขาให้ของเราเหรอ
ใช่
ฟังยังฟังไม่รู้เรื่องเลยบอกตรง
แล้วจะเอามาทางการเอาอะไรมาทางการเหรอวะ
แล้วจะมาทางการฟัง
เออใช่
เล่นตอบทางการแต่ตอบผิดคำถาม
อ่ะเขาให้เรา
เหมือนบาง
อ่ะ
หรอบอก
คนเขาได้ข้าวเหนียวมะม่วงบางคนเขาได้แบบว่าถั่วฝักยาวอะไรอย่างเงี้ย
ต่อก่อน ขอคิด
ได้เมื่อวานนี้ยังได้ลูกชุบอยู่เลยลูกชุบ
ของเราเคยมีไหม ได้ลูกชุบเหรอ
ลูกชุบแปลกเหรอก็ไม่แปลกมากลูกชุบก็ของปกติป่ะ
ก็เขาบอกว่าเมื่อข้าวเหนียวมะม่วงแปลกก็เลยพูดว่าลูกชุบก็
เป็นลูกชุบที่ทำจากเนื้อคนเลยแปลก ไม่ก็แปลกก็
อะไร
อะไรดีอ่ะ เอ้ยของผมก็จะมีแบบพวกแบบอ่ะลอตเตอรี่ไม่แปลกนะแต่มีของฝากไปทำบุญอย่างเงี้ยเคยได้แบบดอกบัวมาดอกไม้มาให้ไปทำบุญก็มี
อ่าเออนี่ดีนี่ดี
ใช่
เขาอยากทำบุญร่วมชาติกับเราไง
เออสาธุบุญด้วยนะสาธุบุญด้วยสาธุบุญ
อ๋อใช่ครับ
เออ
นะ
สาธุค่ะ
ครับเรียบร้อย
ปีใหม่นี้มีงานเขาดาวน์ที่ไหนหรือ
อ้าวไม่ใหม่นี้
ใช
ยัง
่
อ๋อตอนนี้ยังไม่มี confirm เลยครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องรอลุ้นดูครับคือมีติดต่อมาแต่ว่ายังไม่ confirm
ได้ครับ
แล้วช่วงนี้คืองานลุมจริงๆวิ่งกันแบบยังไงคะสนามบินวันนั้น
โอ
อ๋อ
้
เราวิ่งกันยังไง
ก็วันนั้นไปงาน Lazada นะแล้วก็ต้องไปที่เชียงใหม่ต่อเลยอะไรเงี้ยก็ต้องรีบนิดนึงรีบนิดนึงใช่
ลาซาด้ามา
เป็นไงเป็นที่จดจำในสนามบินในการเอ่ยชื่อกันลั่นเนาะ
สร้างมีมกันอีกแล้ว
มันไม่ใช่มันมีคุณจันจิราอีก
มีคุณ มีคุณจติราผู้โดยสารอีกหนึ่งคน
เป็นผู้โดยสารสามท่าน
ใช่
สามท่านครับ
สามท่านสุดท้ายของทางสายการบิน
เตตะวันจันจิราทิติภูมิ
แล้วตอนขึ้นไปบนเครื่องแล้วเราทำยังไงกันคะ
ก็ก้มหน้าสิครับจะทำไงจะเงยหน้าได้ไง
อ๋อหลบหน้าเนาะเราต้องหลบหน้ากัน
เออใช่ครับก่อนไปนี่เดินอย่างเชิดๆพอขึ้นถึงเครื่องก็
และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกเนาะใช่ไหม
ครั้งแรกครับครั้งแรก
เราเคยมีเอาครั้งแรกเหรอ
อันนี้ที่แบบโดนเอ่ยนามนี่ครั้งแรกเลยครับ
อ๋อก่อนหน้านี้ยังไม่มีท่านเอ่ย
อ๋อ
ใช่ยังไม่เคยได้เอ่ยนามครับ
อ๋อ โอเคค่ะแต่ก็งานเยอะก็เนาะ
ครับก็ถ้า
ปีนี้เราก็รับทรัพย์กันเต็มที่
เริ่มทำงานตอนนี้ช่วงนี้ก็ปลายปีรู้สึกทำงานอย่างแบบมันมีความ vibe ของความ festive อะมันมีความ
ได้เจอแบบแปลกใหม่งานแปลกใหม่
มันจะมีความแบบทำงานแล้วสนุกสนุกอะช่วงกลางปีจะมีความเบื่อเบื่อบางอย่างมันจะมีความแบบมันก็เหมือนเดิมๆมาทั้งปีเนอะมันก็จะมีความแบบ
นิ่งๆนิ่ง
เหมือนมันจะ นิ่งๆแล้วเบื่อเบื่อเซ็งๆอะไรเงี้ยแต่พอปลายปีมันจะเริ่มแบบคึกคักอะไรเงี้ยเราก็จะแบบไปเจอทุกคนด้วยความมันก็จะอีกอารมณ์หนึ่งอะผมว่าปลายปีเป็นช่วงที่แบบเรา happy เป็นพิเศษเลย
แล้วมี plan จะไปเที่ยวอะไรอย่างนี้กันบ้างไหม
มี plan ครับ
มีแพ้เดี๋ยวติดตามปีหน้าครับ
อืมก็คือไปเที่ยวต้นปีหรือปลายปียังไง
ใช่ครับปีหน้าปลายปีฮะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเล่น
ไปปี ต้นดีกว่าน่าจะต้น
เล่น
ต้นปีต้นปี
ต้นปีเนาะ
ต้นปีครับ
ปีใหม่นี้ได้วางมีคิดจะซื้ออะไรให้ตัวเองไหมหรือ
ซื้อไปเยอะมากแล้วครับมากมากแล้ว
ซื้อไปเยอะแล้วครับหมดแล้วครับบัตรเครดิตวงเงินเต็มไปแล้วครับครับผม
มีเลโก้อยู่ในนั้นไหม
เนี่ยแหละครับซื้อ
อ้าว
เลโก้นี่ก็จัดไปเยอะเลยครับ
แบกเลย
โอเค แล้วก็อ่ะฝากถึงวันนี้เลยละกันค่ะ
ครับผม
ครับก็ฝากด้วยนะครับกับสาขาที่ 4 นะครับของทางเลโก้นะครับกับที่นี่นะครับ
Certify ป่ะ
Certified Store นะครับผมของทางเลโก้ก็อยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวครับใครที่
ครับผม
มีเขาเรียกว่าอะไรมีใจรักในการต่อเลโก้นะครับผมก็ลองเข้ามาดูได้นะครับมีทุกแบบเลยครับที่นี่ของเยอะมากครับผมฝากด้วยครับ
อืมอืม อ่า ครับผม ฝากด้วยเหมือนกันนะครับก็เข้ามาเหมือนเติมความคิดสร้างสรรค์เติมพลังใจในการใช้ชีวิตเล็กๆน้อยๆให้ตัวเองมีความมุมน่ารักน่ารักในชีวิตนะครับก็
ครับ
ฝากเข้ามาดูที่ เลโก้นะครับสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวด้วยนะครับ